ดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีบอกวิธีการแก้นะครับสำหรับคนที่ปลดล็อกนะครับปลดล็อกแล้วไม่เจอ ไม่เจอตัวเครื่องว่าเชื่อมต่อหรือว่าไม่ได้เชื่อมต่อนะครับ ก็มาดูนะครับว่ามีสาเหตุอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือเครื่อง นะครับ Windows ของเราเนี่ยนะครับไม่ติดตั้งตัว adb ไว้นะครับ ก็คือมันจะอยู่ใน Drive C นะครับ ก็เป็นตัวนี้ครับผมนี่เป็น adb ตัวนี้นะครับ อ่า ก็คือให้ติดตั้งด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็คือไปติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปนะครับ วิธีการติดตั้งก็คือให้เข้ามาที่ดาวน์โหลดครับผม แล้วก็เป็น adb Setup ตัวนี้นะครับ กดเปิดได้เลยนะครับ ใช่นะครับ แล้วก็พิมพ์ อ่า พิมพ์ Y นะครับ พิมพ์ Y แล้วก็ติดตั้ง แล้วก็พิมพ์ Y ทีหนึ่งแล้วก็ Enter นะครับ อ่า อ่า มันก็จะเข้ามาสู่หน้าติดตั้งตัวนี้นะครับ ก็ให้ถัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้แต่ผมติดตั้งแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ ปัญหาที่สองนะครับ ก็คือ Mi Account นะครับ ไม่ตรงกันนะครับ ก็คือต้อง ล็อกอินตัวนี้นะครับ แล้วก็ ล็อกอินในมือถือนะครับ ให้เป็นตัวเดียวกัน บัญชีเดียวกันนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ โอเค ก็ลองไปเช็คดูนะครับ ว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็สามนะครับ สายมีปัญหานะครับ ก็คือเปลี่ยนสายใหม่ครับผม ไปซื้อสายใหม่นะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับ อ่า ข้อสี่นะครับ ไม่ได้เปิด ยู เอส บี นะครับ แก้ไขข้อบกพร่องนะครับ ก็คือให้ไปเปิดในโหมดนักพัฒนานะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ ว่ามันเปิดยังไงนะ เดี๋ยวผมขอกลับเข้าสู่หน้าหลักก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการเช็คนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อแล้วหรือยังนะครับ อ่ะ คลิปที่ผมสอนปลดล็อกไปก็คือ อันนั้นผมไม่ได้สอนลง adb อันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาคลิปนี้แก้ให้นะ อ่ะ มาหน้านี้แล้วนะครับ ก็ มาที่ตั้งค่าครับผม ไปที่ตั้งค่าของ MIUI นะครับ อันนี้เป็น ROM Pixel นะครับ ก็มันจะแตกต่างกันไปนะครับ มาที่ เปิดโหมดนักพัฒนานะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนหาคำว่า นี่ครับ การแก้ไขข้อบกพร่อง ยู เอส บี นะครับ ต้องเปิดนะครับ อ่า ต้องเปิดตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คือต้องเปิดตัวนี้นะครับ อ่ะ เมื่อเปิดแล้วนะครับ เราจะมาเช็คนะครับว่าเราได้เชื่อมต่อ adb หรือยังนะครับ ให้มาที่โฟลเดอร์ adb นะครับ อ่า โฟลเดอร์ adb ตัวนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า cmd นะครับ อ่ะ เราก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ออกมานะครับ ก็ให้พิมพ์ไปว่า adb device นะครับ อ่ะ อันนี้เราต้องอนุญาตก่อนนะครับ โอเค อนุญาต อ่ะ แล้วให้เราเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเชื่อมต่อแล้วหรือยัง อย่างนี้คือเชื่อมต่อแล้วนะครับ นี่ อ่า แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่หน้าปลดล็อกนะครับ ก็คือหน้า bootloader นะครับ กดปิดเครื่องหรือ restart นะครับ แล้วกดปุ่มลดเสียงค้างนะครับ มาหน้านี้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะใช้คำสั่งเดิมไม่ได้แล้วนะครับ ต้องพิมพ์ไปว่า fast boot นะครับ device นะครับ เช็คดูว่ามันเชื่อมต่อแล้วหรือยังนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมปลดล็อกนะครับ ก็เข้ามาดูในนี้นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผม ก็คืออันนี้ปลดล็อกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ รีเฟรชดูนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ อ่ะ ก็คือถ้าจะกด unlock ก็ต้องเชื่อมต่อกับ Mi Account ด้วยนะครับ แล้ว unlock เนี่ยนะครับ ก็ต้องรอ เจ็ด วันนะครับผม ก็อย่าลืมสำรองข้อมูลนะครับ ก็คือหายแน่นอนนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วครับ